ชอบมากสุดที่ผมชอบมากสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดรับทำด้วยนะครับ ตัวที่หนึ่ง จิมมี่ เป็นตัวละครผมชอบเพราะว่ามันเป็นตัวที่โผล่มาเยอะมากที่สุด และมันนั้นเป็นคนเป็นตัวที่แฝงอยู่ในเอเลี่ยนมาแล้ว ก่อนที่จะมาขายถ่ายคลิปนี้เฮมันโผล่มาหลายเรื่องมาก ไม่แต่เว้นเรื่องของไอ้เจ้าสมชายบ้าคลั่งผมก็ยังชอบเลย ใช่ไหม สมชาย ใช่ เนี่ย ตัวละครต่อไปตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดแหละ แต่อย่าลืม นี่ครับ อย่าลืม นี่มีคนคอมเมนต์ ใช่ มีคนคอมเมนต์ อย่าลืมไปคอมเมนต์คลิปของ ซึ่งความทำไมผมชอบตัวนี้งั้นเหรอ อัศวินตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่า มันโดนระเบิดแล้วมันไม่ตาย ใช่ เดี๋ยวผมจะ What the fuck ใช่ มันกันได้ และมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค ความสามารถอีกของอีกอีกอันของมันก็คือ การ ฮะทุกคนน่าจะรู้ไปแล้ว ว่ามันสามารถทำอะไรได้ เพราะว่ามันหินเขาก็สามารถลอยได้ไงล่ะ ผมก็เลยเป็นตัวที่ชอบตัวนี้ มากเลย ใช่ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะบินไม่ได้แหละ มันแค่ระเบิดเท้าได้แค่นั้นนะเอาใส่หน้า ใช่ ไม่ฮุนสันนะฮุนสันเออผมลืมจะนับไปน่าจะ ตัวที่แปดนะไอตัวเนี้ย ตัวละครนี้ผมชอบมากมันคือหัวคอปเตอร์ไงมันเป็นหัวทีวีอ่ะผมชอบอ่ะ มันสามารถเผยหน้าได้ด้วย เผยหน้าของมันได้ หน้าของมันก็จะเป็นเอเลี่ยน ใช่ผมชอบตัวละครตัวนี้มาก มันก็อาจจะเป็นอันดับที่หนึ่งแต่มันก็ไม่ดีเท่าอ่ะ อันดับไปตัวตัวต่อไปที่คนผมก็ชอบมากเลยคือไอ้ตัวนี้ครับไอ้ไซตุมะ อุ้ย ไม่ระเบิดไฟยังทำอะไรมันไม่ได้เลย มันเป็นตัวที่แข็งแกร่งแล้วผมมันซื้อมันอ่ะ ซื้อมันมาใช้ทำ challenge แหละแต่ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้แหละ อ๋ออยู่นี่ ระเบิดของข้ามันไม่มีแล้ว หลังจากที่ข้าตก ขนาดระเบิดที่เป็นล้านอันยังทำเขาไม่ได้ นี่ผมจะติดเอาไว้ ติดเอาไว้มันก็ไม่ตาย เออมันยังไม่ตายเลย ตุ๊ด ตุ๊ด ขนาดอันนี้ยังทำเขาไม่ได้เลย เอาใส่หัวเขาก็ไม่ตาย ว้าวสุดยอด แล้วตัวต่อไปที่ผมจะโคตรชอบเลยคืออัศวินมีปืน ปืนรัวยิงไม่ยั้ง ถ้าเรากดปุ่ม มันก็จะยิง ขนาดยิงถึงเอเลี่ยนเอเลี่ยนยังตายอยู่ยังยังแต่พอเออ พอเกิดมาก็ตาย ใช่พอผมเอาพวกเอเลี่ยนมามันก็ตาย อืมเจ้าเกาคุณนวตะ ฮ่าฮ่ามันฆ่าฉันไม่ได้ ผมมีอันนึงที่มันจะฆ่าไม่ได้หรอกนะ นะ ผมกดค้างนะกดค้างเอาไว้ แต่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ได้แต่ว่าผิดด้าน เอ้ากดตรงหัว ตรงหัวค้างไว้ไม่ติดอ่ะ เอ้ยกดหัวค้างไว้แท้ๆนะ ถ้ากดหัวค้างไว้ถ้าจะเข้าเจอเจอ เอ้าผมกดหัวค้างมันไม่ได้ ฉันมาสู่สวรรค์ ฉันเป็นวิญญาณไม่ มันไม่จริง ฉันมาเป็นวิญญาณเป็นพวกแกคนเดียวมันจะฆ่าแก แต่เป็นวิญญาณยังอยู่อ่ะ แป้งน้องพิมพ์นี่มาสี่มุมกลม เอ้ยใครก็ได้ช่วยระเบิดบ๊ายบาย นี่แกตายไปพร้อมฉันเลย ข้าวต้มมัด อ้า ต้นไม้ เหี่ยวฝนตกฝนตกกลายเป็นปืนโหโชคร้าย เอออันนี้อันดับที่เจ็ด ไปอันดับที่หกกันเลย ก็ก็ต่อไปที่ผมจะไม่ชอบเอามาคือตัวนี้ ไม่มีใครสามารถช่วยฉันได้ยอสโลโมชั่น เนี่ยนี่เนี่ยโอ๊ยเจ็บอ่ะอ๋อฉันต้องตีแก เนี่ย โอ้ยมันมีเอามามีกาปู เออแขนฉัน เราแกฉันเอ้ยไม่นะเพื่อนจะจะฆ่ามือจะจะฆ่าแก เออมันนับแกตัวเองแล้ว โอ้มแขนขาดโอ้มันสามารถปล่อยแขนได้นะตัวนี้สามารถปล่อยแขนได้ เอ้ยปล่อยฉัน ที่ฉันต้องผ่าตัดตัวเอง เนี่ย ไหนลองดูเทพเจ้าของเขาหน่อยดิเผื่อเทพเจ้าของเขายังอยู่ เทพเจ้าดับเป็นที่เรียบร้อย ฉันรู้แล้วทำไมเขาถึงตาย ฉันนั้นจะ <laughs> อมตะ
สวัสดีครับเพื่อนๆกำลังหาเงินเติมเกมกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่เลยกูต้องการเติม
นี่เลย ลองโหลดเกม Ocean Shooter มาเล่นดูครับ
ไม่ต้อง คือเป็นอมตะ ฉันเป็นอมตะ เฮ้ย ดูที่หัวใจโอ้โหเต้นแบบ เออตัว ฉันต้องหั่นแขนตัวเอง อียะ อ้าวหั่นแขนก็ไม่ได้เรื่องอะไร ความความตาย กันตะกะแกตูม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  ฮะ ฉันจะฆ่าแก แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะแกก็เดินผ่านซะ ไม่เป็นไร เป็นไรไง นี่แน่ออกไปจากตัวฉัน ฉันรู้แหละ วิธีฆ่าคนที่มันเป็นอมตะได้ไง เอามันลงไปเลย ตาย มันไม่ตายอ่ะมีแค่วิธีเดียวคือ มาไปอันตัวต่อไปต่อไปก็คือตัวตัว คือผู้ ผู้โชคร้าย มักจะโดนแบบนี้อยู่เสมอ ไม่แต่ นี่เขาก็ยังเจ็บ เหมือนคนปกติแต่เขาไม่ใช่เขานั่นเจ็บไปเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ตายไม่รู้สึกเจ็บ โอ้ ระเบิดก็สก็สามารถทำเขาได้แต่เขายังไงก็ไม่ตาย แค่เจ็บแค่นั้นเอง นี่ครับไม่มีใครสามารถทำลายเขาได้ ถึงเขาจะเจ็บก็เถอะ จบคลิป ดีกว่านะ